ถ้าเราสังเกตนะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยมีสื่อมากมายนะคะทั้งสื่อที่ดีแล้วก็สื่อที่เป็นแง่ลบนะคะให้วันนี้นะพี่น้องเราเลือกด้วยกันที่จะอยู่กับการ งานที่เป็นความบวกนะคะเป็นเชิงสร้างสรรค์ดีไหมคะอย่าไปรับหรือว่าซึมซับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำให้เราจิตใจนั้นตกต่ำลงนะคะข้าพเจ้าอยากจะ ใช้โอกาสนี้นะคะหนุนใจว่าการอยู่ในการทรงสถิตนั้นจะเป็นการรับสิ่งที่ดีที่พระเจ้านั้นทรงปรารถนาจะให้กับผู้ที่เชื่อนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระสติปัญญาเป็นพระลักษณะของพระเจ้าก็จะซึมซับเข้ามาในชีวิตของเราเวลาที่เราไปไหนนะคะเราก็จะเป็นพระพรให้กับคนมากเพราะว่านำสิ่งที่ดีออกไปนะคะให้เราเป็นทูตที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าซึมซับสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนมากมายด้วยจากสิ่งที่ยอดเยี่ยมด้วยกันนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะในปัจจุบัน